มาชมบรรยากาศสนามซ้อมนกกรงสุขชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ ดำเนินงานโดยมังกรคิดนครปฐมและเพื่อนๆ คนรักนกกรงหัวจุก เชิญนะครับ เชิญมาซ้อมกันทุกวันพฤหัสกับวันอาทิตย์ครับ มาพบปะสังสรรค์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน และช่วยส่งเสริมเด็กรุ่นใหม่ให้เข้ามาเล่นนกกรงนะครับผม